บทที่สิบสองถึงบทที่สิบสี่บทที่สิบสองอทิตยปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสติงพุท ภิกขุสหัสเสนะตถโขภควาภิกขุมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภเวสัพพังอทิตังจักขุภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยังปิทัง จักขุสัมผัสสะปัจจยาปัสสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอทิตังชติยา ชรามาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิวิยาเสหิทิตันติวทามิโสตังอทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปีทังโสตสัมผัสสะปัจจยาปัสสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอทิตังชติยาสรามาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิวิยาเสหิทิตันติวทามิ อานังอธิตังกันธาอธิตาคณะวิญญาณังอธิตังคณะสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังคณะสัมผัสสะปัจจยาปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโหหกินาอธิตังชาติยาสรามัญญนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสสหิวิยายาเสหิอธิตันติวัฏามิ ชิวหาทิตารัสสาทิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาปัสสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินา โทสักกินาโมหกินาอธิตังชาติยาสรามัญเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิทิตันติวัฏามิกายโยอธิโตโผฏฐัพพาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาปัสสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตัง เกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอธิตังชาติยาสรามัญเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิวิยาเสหิทิตันติวัฏามิมโนอธิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาธัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอธิตังชาติยาสรามัญเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิวิยาเสหิทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเว สุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินติรูเปสปินิพินติจักขุวิญญาเนปินิพินติจักขุสัมผัสเสปินิพินติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาปัสสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติ ตัสมิงปินิพินติสัพเพสุปินิพินติโสตวิญญาเนปินิพินติโสตสัมผัสเสปินิพินติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาปัสสติเวทิตังสุขังวาทุขังวา สุขังวาตัสมิงปินิพพินติฆานัสมิงปินิพพินติ คันเทสุปินิพพินติฆานะวิญญาเนปินิพพินติฆานะสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิทังฆานาสัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินติ ชิวหายปินิพพินติราเสสุปินิพพินติชิวหาวิญญาเนปินิพพินติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินติ กายสมิงปินิพพินติโพธเพสุปินิพพินติกายวิญญาเนปินิพพินติกายสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัญญาอุปัชติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินติ มนัสมิงปินิพพินติธัมเมสุปินิพพินติมโนวิญญาเนปินิพพินติมโนสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัญญาอุปัชติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินตินิพพินทังวิทัสสติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพระมจริยังกตังการณียังนาปรังอิทัตยติปัฏฐานาติติ อิทัมโวจักภควะอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมิงจัปปนโวยกนัสมิงปัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปทายาอาสเวหิจิตานิวิมุตติงสุติ บทที่สิบสามอนัตตลกนสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมุยังภควาปาราณสียังวิหรติสุปตเนมิกทเยตตะโคภควาปัจจวัคคีเยภิกขุมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจาหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังรูปังอภารายสังวัตยละเปถาจรูเปวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยสมา ยะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภารายสังวัตตินะจลปติรูเปวังเมรูปังอโหสิเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานิหิทังเวทนาปรายสังวัตยละเพทาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจโกภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาปรายสังวัตติ นาจลปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ
สวัสดีครับ
เอวังเมเวทนา
ขอเบียร์กินสักแก้วเลยครับ
มาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานิหิทังสัญญาปทายะสังวัตยะละเพทาสาวิญญา
เอาสิ สวัสดีจ้า
ละเพทาจัสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวสัญญา
สวัสดีจ้า ทำลายสมาธิเขาอะ เราคนลิง
อนัตตาตัสมาสัญญาปทายะสังวัตตินะจลปติสัญญายะเอวังเมสัญญามา
เอาแม่ไปไหนอะ แม่ไปไหน ทำงาน
สัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขารานัตตาสังขาราจาหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสา
วันนี้ใครทำเองนี่เธอทำเอง ใช่ป่ะ เธอทำงี้ป่ะ เธอวาดเองเหรอ เธอวาดเองเหรอ
นะยิทังสังขาราปทายะสังวัตยุงละเพทาจาสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจโกภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราปทายะสังวัตตินะจลปติสังขาเร
เหรอ ใครวาด เท่าไหร่ ขวด สองขวดเลยครับ
สุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ
คู่ยี่สิบครับสองขวด
วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสานะหิทังวิญญาณังอาภาทายะสังวัตยะละเพทาจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติสมาจโกภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินะจรปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิมมัญญถาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังบันเตยมนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังบันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตตติโนเอตังบันเตตังกิมัญญถาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาตินิจาปันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังบันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหมัสมิเอโสเมอตตติโนเหตังบันเตตังกิมัญญถาภิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาตินิจาปันเตยมนานิจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังบันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตตติโนเหตังบันเตตังกิมัญญถาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาตินิจาบันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังบันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสอัตตติ โนเหตังบันเตตังกิมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติ อนิจังบันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังบันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสตาติโนเหตังบันเตตัสมา ติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตะปัจจุปันนังอัสตังวาปหิทาวาอุลาริกาวาสุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพังยากาจิเวทนาติตานาคตปัจจนา มัสตาวาปหิทาวาอุลาริกาวาสุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพังยากาจิสัญญาติตานาคตปัจจนา อัสตาวาปหิทาวาอุลาริกาวาสุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาปัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตติเอวเมตัง ยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพังเยเกจิสังขารา อติตานาคตปัจจนาอัสตาวาปหิทาวาอุลาริกาวาสุมาวาหีนาวาปณิตาวายาตุเรสันติเกวาสัพพะ สังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจนาอัสตาวาปหิทาวาอุลาริกาวา สุมาวาหีนาวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสเอตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพินติเวทนายปินิพินติสัญญายปินิพินติสังขาเรสุปินิพินติ วิญญาณสมิงปินิพินตินิพินทังวิรัสติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังหิตตายติชานาติติธรรมโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงปัสสนาเวยากนัสมิงพยมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปทายาอาสเวหิจิตานิวิมุจจิงสุติ บทที่สิบสี่มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติปกวันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวากายกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสังเคหิ สัพเพเหวะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกตาโหหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสสังกัมเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปจเจกคาถาภาเสนายติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภรวาปุริโสสมัชตังวาพาหังภาสาเรยะปัสสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะอิทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอาภาสิตตะภิกขโวกัมมาทหังสุจิตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวเนตานิคะเหตวาอิทริยานิขันติพันธิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถัง อภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีขังอินทขีลังโอหัจจัมมะเมชาเตตรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเทนะเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สะนิปติตา อะเหสุง เสยถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะ ตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สะนิปติตา ภะวิสสันติ เสยถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตยิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุนาถาสาธุกัง กะนะ มะนะสิกะโรธาภาสิสามีติ เอวัง ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจา สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยะถะ ภุมมา ปะทัสสิตา เยสิตา คิริขะภะรัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสตินาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปะสันนะมะนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตตวมตยิสทาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุงญาณัง จ้า อะมะนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัคคะขุงสหัสสัง อะถะสัตตะลิงสัตตัง เอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะ มัทธัสสุง อเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสภาปุระอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะ วะคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสทาภาวะเกสาตเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขเวเยโวหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปุปโสตัสสะ สัตตะสหัสสาวะยะขาหุมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังคาสหัสสะเหมวตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสลัสสหัสสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเพสามิตาปัจจสตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนังวิโรราชาหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิโยนางสตสหัสสังยะขานังปะยิลุปาสติคุมพิโรราชาหิโกโสปะคาสมิติงวนัง โหริมันจาติสังราชาทัตถะโถเวปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหันปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจาติสังราชาวิรุณโหตปสาสติคุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโหโวอินทนามามหันพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินานามา มหันพลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรปัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโว อินทานามา มหันพลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสัง คตะรัตโถทักขิเนนะวิรูปักโขปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตตัลลมนาอัทังสุวเนกาปิอวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาทัสสา สถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนรามเสโทจะวินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันธโพไฮโรราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิกขาสิโขเจวะติมพะรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัญชกาสัมภรัสสะกะราอาคูปายาคาสหยาติวิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะทะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเหมมากาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิโปวหะยันตานาคาสุปันนาสรณมะคังสุพุทธังทิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตะโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนปรกัญชามหาพิสมาอสุราคานะเวทัสสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโถนะมุจีสหสตัญจะปะภะลิปุตานังอเพเวโรจะนามกาสันนาหิตวาภลิงเสนังลาหุภัทธมุกามุปาขมุงสมะเยธานิพันตเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตะทาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพ นานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตสสิโนโมทาวานาวิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะปะสมาสะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิกา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวะสะโวเสโทโสปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วานาวันโตยสัสสิโนมทามนาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวา ยะละมัคคิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิคาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะวิจิราอาคูอาคูวาสวะเมสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัต ตวันนี้หน่อยที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูมอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโน โมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวาสุกากรุหาอรุณาอาคูเวขณสาสหโอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณา สภามตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโนถะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาดุสิตายามากัทกาจะยสัสสิโนสัมพิตาลาปกาลามเสทาปเหตินา จะอาสวานิมานะติโนอาคูอัฏฐคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังทัเทเตเทวนิกายาสัพเพนะนัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุเยจันเยสทิสาสหปวุทธ คาติมัคคีลังโอคตินะมะนาสวังคะเขโมคะกะรังนาคังกันหังวะอาสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสห สานังกุมารโรติโสจะโสปะคะสัมมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสถะ อิสระอาคูปเจกะวะสวัติโนเตสัญจะมัชชะโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธะราเคนะพันธมะทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวโมจิทะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหเสนะอเปสยิปานินาปะละอาหาจะสรังกตวานะเคระวังยถาปาวุสโตเมโกถานายันโตถาวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังพุทโธอัสยังวะเสตัญจะสัพพัน อภิญญายาววัคคิตวา อาจักกุมาตโตมันเตหิสทาสาวเกสัสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะการุงสุตวาพุทธสัสสะเนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ คลิปถัดไปบทที่ สิบห้า ถึงบทที่ ยี่สิบ